สบายดีพี่น้องหมดทุกคู่ทุกคนจ้า มื้อนี้แม่จี้ก็ลงมาเกาะตองเด้อพี่น้อง
อ่าเสียไม่อาไว้อาจะขุดเอามันเกี่ยวให้กินไว้ล่ะไว้
ก็ต้องห่อข้าวต้ม เตรียมให้มันเพราะว่ามื้อนี้มันก็มืดครึ้มฝนตกเด้อพี่น้องตกหากะเช้านี่แล้วก็ยังครึ้มอยู่ฝน ฝนยังตกยังครึ้มอยู่เด้อจ้า ฝนตกแห้ง หากะเช้า ยันตกอีกแล้วมันยันใบตองบ่แห้งแม่จี้เตรียมมันเกาะใบตองเมี่ยนเฮ็ดอันห่อข้าวต้มเด้อพี่น้อง สิห่อข้าวต้ม ใส่งานอ้น น้อยนี่แหละเตรียมใบตองใบตองแม่นลูกหลานก็มาซอยหลายคนเด้อจ้า พี่น้อง หลานก็มาโควิด อีหยังก็ซื้อเพิ่น สุทธิเดชเออท้าวสุทธิเดชก็มาซอยหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ มาเตรียมซอยหญ้านะเพิ่นก็มา แม่จี้ห้องแต่เพิ่นโควิดโควิดเพิ่นเกิดช่วงโควิดสิบเก้าหั่นเนาะพี่น้อง ไผก็เอิ้นโควิดโควิดซื้อเพิ่นละสุทธิเดชเด้อจ้าเด้อ ลูกไผ่ล้านไผ่เด้อพี่น้องมาซอยเกาะตอง ก็อายุสวนนี่ สิเตรียมแบบเกาะเมียนเห็ดงิบคันมักเบ้งมักบ้างแน่ละกะ ห่อข้าวต้มขนมแน่เด้อพี่น้อง ทางพี่มาเบิ่งทางพี่ขุดมันทางพี่
อันนี้คือพูดได้ไหมเอ้ย
ขุดบ่ทางคุณก็ได้บ่มันนี่ใช้ได้หลายบ่มัน
มันยังเคยเดี๋ยวนี้ ไปท่านไม่ไปเฉยเดี๋ยวนี้
ไปเฉย สวัสดี ลูกไผ่ทางนี้ก็ขุดมันพี่น้อง ขุดเผือกเด้อมีมันมีเผือก ปลาตัวนี้คือหัวใหญ่ซะ เออ เผือก เผือกได้นะฮะหนึ่งกินพงแท้แท้ได้ พอดีมันก่อยเลยเออต้มหวานกะคัก พี่น้องมาซอยกันชนละไม้ละมือ
ป้ามาพี่เทียมจ้าน่ะ
ตุ้ย
สบายดีพี่น้องหนาว
<laughs> นางตุ้ยก็มาครบหน้าครบตาซอยกันสิไปเกาะสวนนั่นแน่เพราะนี่มันสิบ่บ่พอดอกทอสวนเดียวนี่เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดคันหมกเบ้งแน่เนาะแล้วก็เฮ็ดห่อข้าวต้มขนมแน่เนาะพี่น้อง มันต้องอานาหลาย
เฮ้
เอาเมียนหลายๆคันสิ
เอาพอหมดเดี๋ยวไพ่นี่
ถ้าให้ฮอดมื้อแล้วเฮาจังเกาะบ่เดียวมันก็สิบ่ทันเด้อพี่น้องเพราะว่ามันสิแห้งเฮาก็สิหลายเวียกอีก ตอนนี้เฮาก็เลยเกาะซะ
เฮ็ดน้ำหวานปะ เฮ็ดตัวหวานสิปะ
เออขุดเอาหมดหาเผือก
ถึกเล็กสี่ร้อยล้านนี่สิซื้อผ้ากินนี่
ว้าวแท้นี่แน่นี่
ฮะ
อีน้ำเพชรจะกินอ้อยนี่อาหารมันแน่นี่
เอาผ้ามาตัดเอาแล้วแหละ
อ้อยกระลำใหญ่ๆมึงเนี่ย <laughs> พี่น้องเป็นน้ำเป็นตาน้ำลายเฮ้ยน้ำอยู่บอกร้านอยาก เออตัดเอาเลยตัดแล้วก็พังเมียนปลายมันนี่เอาเสียมซับเอาให้มันเลยไปใส่อะไรน้ำเพชรฮะ
อยากอยู่นี่
น้ำเพชร
จะหมดแต่ไพ่
มาอันน่ะมาให้มาทางตุ้ยตัดให้แม่อันอัน อันนั้นเจ้าฮะ จะอยากกินอ้อยฮะ
กินอ้อยจะกินมัน
เด้พี่น้อง ได้เต็มคุสวดโจโก เผือกเป็นมันเป็น นั่นนะจ้า คน เออเผือกอิดเผือกแก้วอะนะยังเขาห้องเผือกจีนบอกคืองี้ก็จัก เผือก อืม มันก้อยเมื่อเราเขาก็เลยกลน ป้าก็เรียกว่าเพิ่นไปใช้มิดชะม้อยอยู่ ฮะ เออ
บ่มีเงินนี่
เด้อพี่น้อง
ไปถึกเล็กสิ
หัวบักใหญ่ พูดเอามันเลยเด้อพี่น้อง มันหนาวหนาวอากาศหนาวนี่พักกันหนึ่งมันกินห่อนๆซุ่มกัน
อืม
ลูกหลานหลายคนสามัคคี
จี้แล้ว
หลังไพ่กองใหญ่ๆเนาะ
เออจี้
อืม
จีตลาด
ตัดตั้งแล้วเทียมแล้ว ฮะ เออแนวมันแล้วเว้ย ดาราดาลม
อ่ะอย่าไปลิ้นไหนอ่ะป้าไว้ เกี่ยวบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอยู่เพียงเอ้ยมาที่เกาะบ่ถือจังหวะ
ผู้แม่ทางในผู้แม่
เอา
ก่อในผู้ ตัดออกซะนะ
นี่กล้วยท่านี้นี่ เอาเฮ็ดยังนี่นี่
โดย เอาไว้ยำต่ำบ่ยำเนาะยำกวนทนี อ้อมเมมูตอน
เอาแล้วมือตาได้ทางก็ได้
อีเมเห็นไหมถังมันไปเลยอ่ะ เกาะตองเด้อพี่น้องเด้อ
ก็แล้วแล้วก็แล้วก็แน่แล้วก็แล้วมันบ่มีปัญหา เอา ไปทอดมือมันผัดจะเชื้อเรียกรายงานนั่นนี่โน่นนั่นนะ เอาเห็ดเอาเมียเอาเมียทำมันแล้วเป็นแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันจะบ่สน
ปลาเรากะซอยตองเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ บ่บ่พอกับมันบ่พอแล้ว
พอสวงเขาเอานะสวงเขาเอาอันให้ปลานั่นแม่เนาะคุณมางามสวงนั่นนะ ปลาเราก็พับตองเด้อพี่น้อง
เอาครับ แม่นางกาลเกตก็มาซอยเดียวนะพี่น้องร้านไผ่
ช่วยเดียวให้แล้วไว้
โควิด
<laughs>
โดยเดียว คน จับคนละไม้คนละมือ
พ่อบัดนี้ พ่อกับแม่นมดแล้วพี่น้องเอ้ย จับกล้วย
โอ้เจ้าภาพผัดอยู่เทิง
อืม
อยู่ในแม่ตอง
ครับ
ตองตองเปื้อนเนาะ
ง่ายเสร็จเอา พี่น้องต้องกะถ้าก็บ่ได้ซื้อได้อพี่น้องใครแต่นี่ปลูกกล้วยปลูกอันนั้นแม่ถ้าก็บ่ได้ซื้อต้องใส่แต่ เสียเงินซื้ออีกแล้ว
โอ้ซื้อกันหลายพันแล้วเนี่ย
โอ้ยหลายสิบเติบได้คันซื้อนี่ใครแต่เฮาบ่ได้ซื้อ เอออยู่ในค่ะกระสอยออกมาไง
ไม่อยู่ในเนอะดูดิ
อันนะ เผือกค่ะ ทั้งหมดแถวนี่ก็มีได้เผือก ผักมันแทมหัวเบื้องนี่ คนขึ้นมดซักเผือกนะคะแล้วก็
ไม่แต่ว่าต้องซื้อ
ใช่เออต้องบริสุทธิ์ได้แน่ว่ะ ดอกไม้ก็ไปหาเอา ดอกไม้ก็ดอกหักของคนทางไอ้เห็นเฮือนต้องกันลายกูดอกหัก
เก็บมารถ หน้าเพื่อนหญ้าเลยกับปันเลย
เออเนี่ยนาเฮือนประซักนี่แน่นี่
มาย่อมาเนี่ย เราเฮืองแล้ว
ฮะว้าว บริซื้อเก็บเอาอยู่นั่นเขาอันอยู่ อยู่ห้องแถวเขา มีอยู่บะ ขายอยู่บะ
ไปเก็บนะ
ไรเก็บมาให้หน่อยเด้อ มืออื่น มืออื่นมืออื่น มือฮื้อเออมือเฮ้ยพี่น้องก็ก็พับเมียนไปสิเอาเข่าทงเด้อพี่น้อง
ทง
เพื่อเมียน เป็นหาจะเกาะเมียนยันพ้นตกนะพี่น้อง วันนี้ก็เข้ามาซอยเอาอยู่สวนเด้อพี่น้อง
อ้าเบิ่งดอกไม้เนี่ยป้า
เด้ออยู่สวน
เบิ่งดอกไม้นี่
กกดอกไม้ไม่จีได้นี่กกดาวดอกดาวเรืองเด้ไม่จีปลูกมันหลายแล้วพี่น้อง
ไม้เท่าเบิ่งไม้เท่าดิ ทับเลยดอก
มาขยายออกนำเด้อบ้านน้ำเนี่ยก็มี อันนี้พักห้องเต้อันนี้ปลูกกับบ่งามพี่น้องเอ้ยแต่มันเป็นอีกอย่างมัน ฝนตกห่ำมันบ่งามเนาะ นี่ผักสะระแหน่เฮานี่งามไอหลีอันนี้งามไอหลีตัวนี้งามงามพี่น้องเด้ผักเสริมก็สิบ่ได้ซื้อเด้องานงานนี้ งานนี้ผักหญ้าก็สิบ่ได้ซื้อเอาของตัวเองปลูกเมียนหลาย
เอาใส่ปุ๋ย
เด้ กกดอกไม้แม่จี้ขยายออกเด้อจ้า ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ฮะ น้อยๆนึงก็เป็นดอกเลยเด้อพี่น้อง จอมเลยได้เป็นดอก อันนี้มักบวบเด้อพี่น้อง มักยาวเด้อพี่น้องเด้อ บวบแม่จีดปลูกก็ยาวเติบ อันนี้แม่จีดจงเมียนเห็ดเอาแนวมันเด้อพี่น้อง เอาแนว เด้อผักกันยาวเป็นว่าพูดเด้อพี่น้องก็มีสองหน่วยแม่จีดปลูก แม่อันจงเมียนจงเมียนเอาแนวมันเด้อพี่น้องเด้อหน่วยนี่ก็ยาวเด้อพี่น้อง จงเมียนเอาแนวกินปิดกินน้ำกับมดหลายหน่วยเลยเด้อจ้างามบอกก็หมกบวบแม่จีด เสียหญ้า เด้อพี่น้องแม่จีดเสียหญ้าออกหมดแล้วก็เป็นเงาอันนี้ก็กล้วยเอามาแต่เฮือนอ้นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อแม่จีดปลูกติดแล้วงามแล้วเด้อ กับหัวสิงไข่เอามาแต่ห้องแถวสแปงกระติดแล้วเด้อจ้าปลูกใส่ ปลูกเมียน เด้อพี่น้องได้หลายแล้วเด้อ
ไอ้จากโควิด
อันเด้อก็กล้วยแม่จีก็ซอยลงอย่างหมดเลยเอาแม่น นะลูกหลานก็มาฮ้อน
ไอ้จุติเดชอะไร
เด้อ คือว่าเซ็ต สุดที่เด็ดปะซื้อ อันเด้อ ต้องกระตุกลงประมาณนี้ ก็กล้วยสามก้อเด้อแม่จีดกลเอาเกาะเอาฮะ พี่น้องอันนี้กันสวนผัก เอาอยู่สวนเลยจ้า เด้อพี่น้อง ได้บักหลายกับสมควรเติบเด้อพี่น้อง
โอ้เต็มสอบ
พ่ออยู่แล้วเนาะ
พ่อเลยลายกัน
พ่อสิเรือ
ห่อต้มกระเรือ
ห่อข้าวต้มน้ำแล้วกันมีพันมักเบงน้ำกัน ต้นใหญ่เติบได้มีมาในถั่วดำมีอืม
ใส่ถั่วดำ
อืมมีเลย
แซ่บเลย
กล้วยน้ำ
เออเอาน้ำตาลใส่หวานๆหน่อยนึง
อาล่าคลิปซะลูก
แป๊บนึงเด้อ
นางตุ้ย อาคลิปนี้มาฮอนนี่ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าฝากติดตามคลิปหน้าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าลาคลิป
สบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย